ลองวิธีใช้งาน อ่าตัวตัวนี้มันเป็นของตู้เพลงนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นไมค์ครับ ตัวตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับ ครับตัวนี้
ร
เป็นเอฟเฟกต์ไมค์ครับ
จนา น้ำตา น้องนา
ครับผมตัวนี้เป็น
เมื่อได้ยินคำบัญชาพรังบิดาให้ออกจากวัง
ตัวนี้เป็นตัวเอฟเฟกต์ เราเราเลือกเอาเลยครับตัวนี้ ตอนนี้ผมใช้อยู่เบอร์ห้า เราเรามาเราเลือกก่อนก็ได้
บ่ต้องการเคยคน
ตัวนี้มันเป็นกลาง
เฉยๆตระกูลต้อยต่ำอับอายคนเขาเย้ยหยัน
ก็ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู
ได้เคยตัวดำซ้ำยังบ้า ไป โลกคุณบ่ได้
ถ้ามี power
บ่ได้
ก็จะเป็น
แทนคุณเลี้ยงมา
ตัวนี้เป็นถ้าตัวนี้มันจะเป็นเสียงกลาง นะครับตัวนี้จะเป็นกลาง
กับสามีที่ใครเกล
เราเลือกีเราเลือก
ยดชัง ถึงใจนั้นห่วงพ่อกับแม่
ตัวนี้เป็นเบส กับเบสทั้งสี่ไปแต่มัน กลางเราแยกคนละทาง
ไม่ตายสักวันจะมา
สวัสดีครับ สวัสดีท่านนะวันนี้จะพามา
แทน
power
ชม
คุณ
ก็แยก
ชุดเครื่องเสียงครับวันนี้
ลูกขอกราบลาไปกับท้อง
เนี่ยชุดสี่คูณสี่นะครับสวัสดีท่านด้วยนะครับ
สามี
ที่เข้ามารับชมนะครับ
ขออภัยที่ลูกขัดใจ
เราอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับวันนี้
เลือกปวดที่ลาย
ได้ครับ
กับชุดสี่คูณสี่โปรโมชั่น
ให้น้อง อายนา
หกหมื่นห้าพัน บาทแต่ลูกค้าเพิ่มมิกเซอร์ตัวนี้เป็นสิบหก
นางฟ้า
channel ครับตัวนี้
ลิขิตคู่ชีวิตลูกเป็น
นี่นะครับ จะดีกำลังลองระบบเสียงครับช่วงนี้
นกป่า ไม่ว่าในวันข้างหน้า
เช็คเช็คเช็คทดสอบตัวนี้จะเป็นไมค์ตัวที่สอง
เลือกแย่งปลา
เราเช็คดูก่อนก็ได้ครับเช็คเช็คเช็ค
ลูกลาก็ ยอม
อ่า
ลูกไปเด้อพ่อลูกขอลาเจ้าเด้อ
ดูสัญญาณก็ได้
เปิด
แม่
เช็คเช็คเช็คทดสอบ
แรงไม่ได้ครับพอดีมาถึงค่ำครับวันนี้ครับ
ท่าน
ทดสอบทดสอบตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์เช็ค
นี่พอดีมาถึงค่ำก็เลย ในพื้นที่นี่ครับ
เช็ค นะครับ
กำลังลองระบบเสียงการใช้งานนะวันนี้
ทดสอบเช็คเช็ค เช็คทดสอบ
ครับชุดสี่คูณสี่ครับ sub bass เป็นบีบีสิบแปดนิ้วนะครับลำโพงเป็น
ถ้าเราได้เยอะเราก็
สิบแปด Pro ทู แม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์
ครับเช็ค
ไว้สี่นิ้วตัวนี้ครับเป็นโครงหล่อแม่อัดยี่สิบมิลนะ
ทดสอบทดสอบ
บี วีสิบแปดนิ้วแม่อัดแท้คุณภาพตัวนี้ครับเทอร์โบ
เช็คเช็คทดสอบ
บี วี แผ่นดินไหวเลือกสูตรได้ครับตัวนี้แม่อัตราภูเขา นะครับนี่ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดสิบแปด Pro ทู แม่เหล็กสองก้อนครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ เสียงกลางเป็นรุ่น ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วหนึ่งคูณหนึ่งลำโพงสี่ร้อย วัตต์นะครับนี่แลบยูนิตคอม จี สี่ Network ในตัวตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานครับวันนี้มาถึงค่ำมาครับวันนี้
มีสวิตช์แค่แค่ที่ว่าเออไม่อ่านเขาใส่
ไปหลายจุดหลายพื้นที่นะวันนี้ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับวันนี้บรรยากาศประมาณเกือบ
เป็นบายพัสใช่ใช่เป็นบายพัสเพราะบายบายพัสมีมีอยู่ครับ
สิบเก้านาฬิกานะครับ จะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัด นครสวรรค์นะครับ
ว่าเห็นน้องเขา
นี่ครับ ชุดแขนนี่ หมื่นห้าพันบาทลูกค้าก็เพิ่มเป็นมิกเซอร์ตัวนี้ครับ
เวลาปิดนะครับปิดตัวนี้เลย
เพิ่มเป็นมิกเซอร์ อุปกรณ์ต่างๆนี่ครับนี่
ไฟมันจะ
นี่แม่อัดยี่สิบมิล
เดี๋ยวทีนี้เวลา
หูจับเหล็กทุกอย่างกันกิ้งนี่ครับแม่อัดยี่สิบมิลเพจหลบฝน นี่ครับ
ไฟตัวนี้จะออนครับ
มีวิธีการใช้งานนี่
อาจารย์คงเปิด
การเอาสักเพลงไหมครับ
รอรอ ค่อยตัดมา
นี่ครับดู
ลองใช้งาน
นี่นะครับ
เอาเสียงเลย
นี่ครับกำลังลองระบบเสียงครับ
ตัวนี้เป็นกลาง
มาถึงค่ำครับวันนี้ครับ
ทูลบูชา คำว่าใจ
นี่ก็เป็นเมนละ
เป็น ชีวิตทำบุญร่วมมา
ชุดเมน
ลูกขออยู่น้ำหัวป่าจนกว่า
ตัวนี้ซับ
เป็นชุดปกติเอฟเฟกต์
ชีวา ลูกอยาก
นี่นะฮะชุดนี้ครับ
ดับสู
พื้นที่ก็อยู่ กลางหมู่บ้านใช่ไหมอาจารย์ชา
ครับผม
นี่ครับนี่ เป็นชุมชนอาจจะเปิดได้ไม่เต็มที่เนาะมันถึงค่ำจริงครับว่าไกลมากครับ เพราะวันนี้มันน่าจะไปหลายจุดครับวันนี้ตั้งแต่วิ่งจาก อ่า อะไรนะ กาฬสินธุ์ใช่ไหม
ครับผม
กาฬสินธุ์อะไรอีกนะกาฬสินธุ์มาร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
เลยแล้วก็มาอะไรอีกอ่า อะไรนะโคราชเนาะ
ครับ
เอามา อะไรอีกชัยภูมิ แล้วก็มา อ่าเพชรบูรณ์ ก็มาที่ นครสวรรค์นะครับ โอ้ทีมงานเราแบ่งเป็นแบ่งเป็นสามทีมสี่ทีมครับวันนี้ทั้งหมดออกทั้งหมดสี่ทีม อาจจะเปิดได้ไม่เต็มที่แล้วพรุ่งนี้กลางวันภาคกลางวันก็ลูกค้าน่าจะได้เปิดเต็มที่ครับ นี่นะครับสี่คูณสี่หกหมื่นห้าพันบาทครับชุดนี้เพิ่มมิกเซอร์เป็นสิบหก channel ห้าพัน บาทนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นปกติ Power Amp ก็เป็น เอ็ม ที สี่พันแปด อี คิว คอร์สไม่ลอยจูนขึ้นได้แล้วก็ปลั๊กไฟแล้วก็ rack สิบสอง ยู ระบบสายครบเซตครับตัวนี้ ชุดนี้ขายดีครับชุดนี้
บอก
แต่เด็กกำลังบอกวิธีการใช้งานตัวนี้
สาวเลี้ยงวัวอยู่ทงเคยบอกน้อง แล้วสัน
rack สิบสอง ยู
เยี่ยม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 ครับ
<laughs> อาจารย์สักเพลงครับ
ต้องขอขอบคุณเฮียจากร้านอุบลนะฮะร้านอุบล
ครับ
วันนี้ได้มาส่งของถึงนครสวรรค์ด้วยตนเองนะครับ
ครับ
ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ
ครับ ด่วนทันใจไหมครับ
ด่วนทันใจนะครับด่วนทันใจ
<laughs> สั่งปุ๊บส่งปั๊บเลยนะ
มั่นใจได้นะครับ ใครที่อยากจะซื้อสินค้าของร้านอุบลซาวด์มิวสิกนะฮะ มั่นใจได้เลยนะครับว่า อุปกรณ์ทุกสิ่งอย่างทุกชิ้นเช็คมาแล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่ง รวดเร็วทันใจครับราคาไม่แพงราคาถูกนะครับเฮียก็บริการ
ครับ ครับ
ถึงที่นะครับ แล้วก็ไปสัมผัสที่ร้านอุบลซาวด์มาแล้วก็ได้รับความอบอุ่นเป็นอย่างดีครับเฮียให้การต้อนรับเป็นกันเองเรียนเชิญนะครับ
ครับ ครับ
ผู้ที่ชมคลิปอยู่ใน ในณตอนนี้นะครับเรียนเชิญถ้ามีโอกาสก็ไปแวะเวียนกันที่ร้านอุบลซาวด์นะครับ
ครับ
เอ่อเฮียไก่ใช่ไหม
ครับครับ
อ่าเฮียไก่เฮียไก่นะ
ครับ นี่ครับ
ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
ครับ <laughs> นี่ครับอุปกรณ์เครื่องครับกำลังลองครับ ปึ๊บปึ๊บติดตั้งแป๊บเดียวครับอาจารย์แป๊บเดียว ติดตั้งเครื่องเอาตู้ลงไม่ถึงห้านาทีเสร็จครับเนี่ย ระบบสายอุปกรณ์ต่างๆก็ทำเสร็จเรียบร้อยหมดก็คือเสียบแค่ระบบสายครับ เดี๋ยวเป็น Power Amp เอ็ม ที สี่พันแปด นะครับ อี คิว Cross ไมลอย ปลั๊กไฟครับอุปกรณ์ทำไมจุดขึ้นได้ครับตัวนี้นี่จุดขึ้นได้ ครับแล้วก็มีปลั๊กไฟครับอุปกรณ์ต่างๆ อี คิว Cross Power Amp เอ็ม ที สี่พันแปด ครับตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์คูณสี่ rack สิบสอง ยู ลูกค้าเพิ่มเป็นมิกเซอร์เป็น สิบหก Channel นะครับจาก แปด Channel เป็น สิบหก Channel ครับนี่ครับไมลอย นี่นะครับ sub bass อุปกรณ์ต่างๆก็ประมาณนี้นะครับ สิบเก้า กรกฎาคมประมาณ สิบเก้านาฬิกาหรือเปล่าครับนี่ จะดูเวลาครับ สิบเก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับ สิบเก้านาฬิกายี่สิบสองนาที นี่นะครับ อุปกรณ์ต่างๆวันนี้ครับเราอยู่ที่ จังหวัดนครสวรรค์ครับ สิบเก้า กรกฎาคมอำเภอเมืองนครสวรรค์ นะฮะวันนี้ก็ไม่มีฝนครับวันนี้ปลอดฝนแต่พรุ่งนี้จะมีฝนนะพรุ่งนี้ นะพรุ่งนี้อาจจะมีฝนนะวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับฝากด้วยกันแล้วกันชุดนี้นะครับโปรดีทีเด็ดอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะครับ อาจจะเปิดได้ไม่เต็มที่นะแต่พรุ่งนี้ ลูกค้า burn ดอกต่อครับพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับอัปเดตที่นครสวรรค์นะครับวันนี้ สิบเก้า กรกฎาคมขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ